ราตรีนี้ ลมพัดแรงจนต้นไม้ใหญ่เสียดสีกัน ราวกับเสียงครวญครางของวิญญาณ เสียงหอนของสุนัขที่ดังแว่วมาจากหมู่บ้านเชิงเขา ยิ่งทำให้บรรยากาศวังเวงน่าขนลุก ฉันนั่งอยู่หน้ากองไฟ มองเปลวเพลิงที่เต้นระบำอย่างไม่มั่นคง แสงสีส้มสลัวสลัวสาดส่องไปทั่วบริเวณ ทำให้เงาไม้ที่ทอดอยู่บนพื้นดิน ดูคล้ายปีศาจร้ายที่พร้อมจะขย่ำทุกสิ่ง คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วที่ฉันเข้ามาสำรวจป่าห้วยเสือร้อง ป่าที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีอาถรรพ์ มีผีป่าดุร้ายคอยปกปักรักษา ฉัน อลิสา นักศึกษาปริญญาโท สาขามานุษยวิทยา ตั้งใจจะมาพิสูจน์เรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์และเหตุผล แต่ยิ่งนานวันเข้า ฉันกลับเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีป่าห้วยเสือร้อง มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เล่ากันว่า ผีป่าตนนี้เป็นวิญญาณของพรานป่าผู้โหดเหี้ยม ที่ล่าสัตว์อย่างไม่เลือกหน้า จนกระทั่งถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษ ให้กลายเป็นวิญญาณร้าย คอยเฝ้าป่า และลงทัณฑ์ผู้ที่บุกรุก หรือทำลายธรรมชาติ ชาวบ้านเชื่อว่า หากใครเข้ามาในป่า แล้วได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงหัวเราะ หรือเสียงร้องไห้โหยหวน นั่นคือสัญญาณเตือนว่า ผีป่ากำลังจะมาเอาชีวิต คืนแรกที่ฉันเข้ามาในป่า ฉันไม่รู้สึกอะไรมากนัก นอกจากความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และความตื่นเต้นที่ได้สำรวจสถานที่ใหม่ๆ ฉันตั้งแคมป์ใกล้กับลำธารเล็กๆ ที่มีน้ำใสไหลเย็น และเริ่มทำการสำรวจพื้นที่โดยรอบ ฉันเก็บตัวอย่างดิน หิน และพืชพันธุ์ต่างๆ อย่างละเอียด พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลลงในสมุดโน้ต แต่พอตกกลางคืน ฉันก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ลมที่พัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงสัตว์ป่าที่เงียบหายไปอย่างน่าประหลาด และความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงความกังวลที่เกิดจากความเหนื่อยล้า และความกลัวที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่จางหายไป คืนที่สอง ฉันตัดสินใจที่จะเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อสำรวจถ้ำเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่บนภูเขาสูง ชาวบ้านเล่าว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของฤาษีผู้ทรงศีล แต่ถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว เพราะมีสิ่งลี้ลับคอยรบกวน ระหว่างทาง ฉันสังเกตเห็นร่องรอยของสัตว์ป่ามากมาย ทั้งรอยเท้า รอยข่วน และมูลสัตว์ แต่ที่น่าแปลกคือ ฉันไม่เห็นตัวสัตว์เลยแม้แต่ตัวเดียว ป่าทั้งป่าเงียบสงัด ราวกับถูกสะกด เมื่อฉันเดินเข้าไปใกล้ปากถ้ำ ฉันก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมา มันเป็นความรู้สึกเย็นเยียบที่ทำให้ขนลุกซู่ และความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังกระซิบอยู่ข้างหู ฉันตัดสินใจที่จะเข้าไปในถ้ำแม้ว่าใจจะเริ่มหวั่นไหว ฉันหยิบไฟฉายส่องเข้าไปข้างใน ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ฉันต้องกลั้นหายใจ ภายในถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดบนผนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ การบูชายัญ และสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพวาดเหล่านี้ดูเก่าแก่มาก ราวกับถูกวาดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขณะที่ฉันกำลังสำรวจภาพวาดอยู่นั้น ฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากส่วนลึกของถ้ำ มันเป็นเสียงคล้ายเสียงหัวเราะ แต่แฝงด้วยความโกรธแค้นและความเศร้าโศก ฉันรีบเดินออกจากถ้ำด้วยความหวาดกลัว แล้ววิ่งกลับยังแคมป์อย่างไม่คิดชีวิต ฉันไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง เพราะกลัวว่าสิ่งที่ฉันได้ยินจะตามฉันออกมา คืนนี้ฉันตัดสินใจที่จะไม่นอน ฉันนั่งอยู่หน้ากองไฟ เฝ้าระวังสิ่งผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันได้ยินและได้เห็นนั้นคืออะไร แต่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ แล้วในที่สุดสิ่งที่ฉันกลัวก็เกิดขึ้น เสียงหัวเราะที่ฉันได้ยินในถ้ำดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับว่ามันกำลังวนเวียนอยู่รอบๆแคมป์ของฉัน ฉันหยิบมีดพกที่เตรียมมาป้องกันตัวและพยายามตั้งสติ ฉันรู้ว่าถ้าฉันเสียสติไป ฉันอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกไปจากป่าแห่งนี้ ใครน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันตะโกนออกไปสุดเสียง หวังว่าจะมีใครสักคนได้ยิน แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงหัวเราะที่ดังขึ้น และเสียงลมที่พัดแรงขึ้น จนเปลวไฟดับมอดลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ฉันยืนตัวสั่นเทาอยู่ในความมืด พยายามมองหาทิศทาง แต่ไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกเหมือนมีใครมาแตะที่ไหล่ของฉัน ฉันสะดุ้งสุดตัวและหันกลับไปมอง สิ่งที่ฉันเห็นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ร่างสีดำทะมึน รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงใหญ่กว่าปกติ ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่ฉันอย่างดุดัน ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง และพยายามวิ่งหนี แต่ร่างนั้นกลับเคลื่อนที่เร็วกว่าฉัน มันคว้าตัวฉันไว้ได้อย่างง่ายดาย ฉันพยายามดิ้นรนและต่อสู้ แต่ไม่มีประโยชน์ ร่างนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ฉันจะต้านทานได้ แกเป็นใคร ปล่อยฉันไปนะ ฉันร้องขอชีวิต
ร่างนั้นไม่ตอบอะไร มันเพียงแต่หัวเราะเยาะฉันด้วยเสียงที่น่ากลัวและน่าขนลุก จากนั้นมันก็ยกตัวฉันขึ้นและพาฉันเหาะเหินไปในอากาศ ฉันมองลงไปยังพื้นดิน เห็นต้นไม้ใบหญ้าเล็กลงเรื่อยๆ ราวกับว่าฉันกำลังจะถูกพาขึ้นไปบนสวรรค์ แต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่รอฉันอยู่บนนั้นไม่ใช่สวรรค์ แต่เป็นขุมนรก ร่างนั้นพาฉันมายังยอดเขาที่สูงที่สุดในป่า ฉันมองเห็นทิวทัศน์ของป่าทั้งผืนที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้ป่าดูสวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ที่นี่คืออาณาจักรของข้า ร่างนั้นพูดขึ้นด้วยเสียงที่แหบพร่า แกกล้าดียังไงถึงบุกรุกเข้ามา ฉันเงียบไม่กล้าตอบอะไร แกจะต้องได้รับการลงโทษ ร่างนั้นพูดต่อ ในฐานะที่เป็นผู้บุกรุกและผู้ที่คิดจะทำลายป่าแห่งนี้ ฉันหลับตาปีรอรับชะตากรรม แต่แล้วสิ่งที่ฉันคาดหวังก็ไม่เกิดขึ้น ร่างนั้นไม่ได้ทำร้ายฉัน มันเพียงแต่ปล่อยฉันลงจากมือ ฉันล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง แต่ไม่รับบาดเจ็บอะไรมากนัก ฉันลืมตาขึ้นและมองไปที่ร่างนั้น ข้าจะให้โอกาสแก ร่างนั้นพูด จงกลับไปและบอกเล่าเรื่องราวที่แกได้พบเจอ ให้คนอื่นๆได้รู้ว่า ป่าแห่งนี้มีเจ้าของ ถ้าแกทำตามสัญญา ข้าจะปล่อยแกไปอย่างปลอดภัย ฉันพยักหน้าตอบรับข้อเสนออย่างไม่ลังเล ร่างนั้นยิ้มเยาะและหายตัวไปในความมืด ฉันรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งลงจากเขาอย่างไม่คิดชีวิต ฉันวิ่งไปตลอดทางโดยไม่หยุดพักจนกระทั่งถึงแคมป์ ฉันเก็บข้าวของทุกอย่างและรีบออกจากป่าทันที ตลอดทางที่กลับบ้าน ฉันไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง ฉันกลัวว่าร่างนั้นจะตามฉันมา เมื่อฉันกลับถึงบ้าน ฉันก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าให้ทุกคนฟัง หลายคนไม่เชื่อฉัน พวกเขาคิดว่าฉันแค่ฝันร้ายหรือจินตนาการไปเอง แต่ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันได้เห็นและได้ยินนั้นเป็นเรื่องจริง หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยกลับเข้าไปในป่าห้วยเสือร้องอีกเลย ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับผีป่า ฉันบอกเล่าเรื่องราวที่ฉันได้พบเจอ ให้คนอื่นๆได้รู้ว่าป่าแห่งนี้มีเจ้าของ และหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น หลายปีผ่านไป เรื่องราวของฉันกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ชาวบ้าน บางคนบอกว่าฉันเป็นผู้โชคดีที่รอดชีวิตกลับมาได้ บางคนบอกว่าฉันเป็นผู้ต้องคำสาปที่จะต้องอยู่กับความหวาดกลัวไปตลอดชีวิต แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันรู้ดีว่าฉันเป็นเพียงผู้ที่ได้พบเจอกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก ความจริงที่ว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่เข้าใจอีกมากมาย และเราควรจะเคารพในสิ่งเหล่านั้น หยุด มีใครบางคนบอกว่าเรื่องราวของฉันเป็นเพียงเรื่องแต่ง แต่ฉันรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องแต่ง มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับฉัน และมันจะคงอยู่ตลอดไป หยุด คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆในป่าไหม เสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความโกรธแค้นและความเศร้าโศก ถ้าคุณเคยได้ยิน แสดงว่าคุณอาจจะกำลังถูกจับจ้องมองอยู่ โดยผีป่าอาถรรพ์แห่งห้วยเสือร้อง